Okay, let's go.
ในรอบกี่ปี
น่าจะประมาณสามปีมั้งคะ
ที่ค่ะ
หรือเปล่าสองสองสองปีสองสามปี
เอาไม่ไม่ได้ต้องทำมีคู่
ไม่เพราะว่าก่อนหน้านี้กี้เล่นเรื่อง มามี่ที่รักใหม่
อ่า
กับมาชุธาวุฒิใช่ค่ะช่องสาม
อะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าอยาก
ที่ชอบตัวตัวบทด้วยแหละอย่างที่บอกเราไม่เคยเล่นที่เป็นดราม่าขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบตัวบทแล้วก็เออเป็นซีรีส์รีเมคจากทางเมืองนอกด้วยก็เลยรู้สึกว่าอืมน่าสนใจดีนะ
คือความดราม่านี้อยากอยากเสพอยากเสพความดราม่า
อืม อยากเสริมความเอออยากเสริมความดราม่าแล้วตอนแรกอ่ะเห็นว่ามันเป็นซีรีส์เนาะก็เขาบอกว่าสิบตอนแล้วคิดว่าโอ้ยสิบตอนใช้ไม่กี่วันก็เสร็จแล้ว พอตอบตอบตกลงปุ๊บไปไปมาๆเขาบอกว่าอืมทางจีนบอกว่าทำสองซีซั่นเลย
โอ้ ตองตัวไว้แล้วเหรอ
จองตัวเป็นสองซีซั่นเลย
เบ็ดเสร็จกี่ตอน
ยี่สิบค่ะ ก็เลยอ้าว
งานยาวแล้ว
งานยาวเลย
อย่างที่บอกว่าเราต้องไม่ part ดราม่าแล้วเป็นเรื่องครอบครัวหนักเนี่ยจริงๆมันต้องมีข้อสนิทอะไรให้มันแบบบ้างไหมสำหรับมาร์กี้
มีบ้างนิดนึงนะยิ่งแบบว่าพอเป็นเป็นดราม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แบบ เราเราอ่ะไม่ชอบแบบว่าทุกเรื่องชาวบ้านเอางี้ดีกว่าไม่ชอบทุกเรื่องเอาเรื่องคนอื่นมาใส่ใจแล้วก็ต้องมานั่งร้องไห้ในเรื่องที่ไม่ใช่ของตัวเอง ไม่ชอบเลยปกติเลยแบบไม่ค่อยรับดราม่าเลยเวลามีดราม่ามานี่คือแบบไม่เอาไม่เอาไม่เอาแต่อันเนี้ยรู้สึกว่าเออมันมันต้องแล้วแหละเราทำอาชีพนักแสดงมาก็นานละเราจะแบบว่าขี้เกียจแบบนี้ไปตลอดไม่ได้ เราเราจะแบบเราจะแบบว่า เอาแต่อะไรที่ง่ายๆนึกออกใช่ไหมเราจะแบบเลือกแต่อะไรที่ง่ายๆอะไรที่ถนัดถนัด เป็นแบบนี้ไปตลอดไม่ได้แล้วแหละก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย มันเหนื่อยก็ต้องสู้สิวะกี้มันแบบยากก็ต้องทะก็ต้องสู้สิเราจะแบบ
อันนี้คือกี้คุยกับกี้
เราจะ ใช้กี้หวยกี้เราต้องตู้เราต้องสู้สิวะกี้เราจะเลือกแต่แบบง่ายๆกินหมูไปตลอดชีพหรอก็ไม่ได้ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ สู้
เออมัน
แล้ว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 เราเตรียมความพร้อมในครอบครัวยังไง
แล้วแล้วก่อนรับได้
เตรียมความพร้อมในครอบครัวเหรอ เออคือโชคดีมันไม่ได้แบบเป็นคิวที่เป็นแบบจันทร์อังคารพุธทุกจันทร์อังคารพุธอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราล็อกวันว่าโอเคเราถ่ายวันนี้วันนี้วันนี้นะ วันนี้วันนี้วันนี้แล้วทำการบ้านล่วงหน้าแล้วก็อ่ะตอนไปถ่ายก็ถ่ายฮึดให้แบบเรียบอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างแบบจัดแจงตาราง ได้ง่ายหน่อย
อย่างเมื่อกี้กี้บอกว่ากี้บอกว่าสู้แต่ว่ามันมีฉาก
แล้วการรับงานของเรา
love scene มันมันท้าทายเรามากเลยเหรอ
คือถ้าของกี้เทียบกับคนอื่นเนี่ยเบาไปเลย เบาไปเลย ของเราเน้นเรื่องแบบว่า ไม่ได้แบบไม่ได้แบบเน้น love scene ขนาดนั้น แต่เน้นแบบว่าต่อสู้กับอารมณ์เอ่อต่อสู้กับอารมณ์ทั้งตัวเอง แล้วจะจัดการกับปัญหายังไง แล้วมีแบบสังคมคือแบบว่าคือตัวละครมันอยู่ในสังคมที่ที่เนี่ยแบบมีสื่อคอยมา เจอต้องไปงานต้องออกอีเวนต์ต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ในวันที่แบบว่าตัวละครเนี่ยทุกข์เจอเรื่องที่แบบหนักมากๆ แต่ต้องแบบออกมาแล้วยิ้มเหมือนแบบว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะมาสัมภาษณ์ว่าแบบว่า แล้วเป็นยังไงคะกับสามีอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบว่าเป็นเป็นบทที่ ค่อนข้างซับซ้อน complex ค่ะ
เป็นเมียหลวง
พอมาเล่นนะคะพอมาเล่นแล้วมันมีผลต่อ
เป็น
mindset เราไหมว่าแบบฉันจะกลับมาระแวงภัยเงียบกลัวภัยเงียบ
มันขัดกันนะเพราะว่ามันมันก็ดูแบบไม่ได้
ภัยเงียบ
เราไปเงียบ
สักหน่อยเหมือนกันนะ
มันดูมันดูไม่ได้ต่างกับชีวิตนะหมายถึงเราก็เป็นดาราเราก็มี
มันก็คือเอาจริงๆนะตัวละครที่กี้เล่นน่ะมันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนเลยอ่ะ มันสามารถเกิดขึ้นได้กับ หลายๆคน เราไม่รู้มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า อ่านบทไปแล้วก็ เอ๊ะไหนขอเช็คโทรศัพท์สามีหน่อยสิ
ชีวิตใครนะ
เอ๊ะยังไงนะ
คือว่าความหวาดระแวงมันมาเหรอ
แสดงว่าเล่นไปเอ๊ะไปเหรอ
เล่นไปก็มีบางทีเอ๊ะไปเพราะว่าในเรื่องเนี่ยมันมันคนใกล้ตัวหมดเลย มันคนใกล้ตัวหมดเลย
โอ้
เราก็แบบว่า
เริ่มระแวงเนาะเริ่มระแวง
สา
สะกิดไหมข้างๆแบบเอ๊ะเอ๊ะ
สามีงงกับพฤติกรรมเราไหม
เธอเธออะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่แต่ว่าเราเราเราก็แบบว่าไม่ได้ไม่ได้แบบขนาดนั้นนะแต่ว่ามันมันขนาดอ่านเองยังแบบว่าพารานอยไปเองอะยังแบบว่ากลัวไปเองแล้วแบบว่า เออมันมันเป็นไปได้ง่ายเหมือนกันนะบางอย่างบางทีเราอาจจะสนใจแต่ตัวเองมากเกินไปไม่ได้สนใจคนข้างตัวเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเป็นการเตือนสติว่าอ่ะทุกอย่างแบบการที่แบบว่าอยู่เป็นครอบครัวแล้วอ่ะมันไม่ใช่แค่เราอย่างเดียวละมันคือเราและเขาทำยังไงให้เรามีความสุขและเขาก็ต้องมีความสุขด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างที่ที่ถ้าเจอในสถานการณ์เนี่ยถ้าตัวเองเราทำไงเพราะว่ามันก็เป็นดาราเหมือนกันในเรื่อง
ยากเหมือนกันนะ ยากเหมือนกันอ่ะก็ออกมาก็ต้องยิ้มอ่ะ คือถ้าเราออกมาก็ต้องแบบ มันมัน มันถูกบังคับ มันถูกบังเออมันถูกสถานการณ์บังคับอยู่แล้วแหละถ้าสมมติว่าเราอยู่ในจุด แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าจะเออจะจัดการแล้วว่าคิดไม่ออกคงหาโทรหาเพื่อน
เราให้ก่อนไหม
เพราะแบบว่า คงหลายคนเลยอ่ะอาจจะแชท จี พี ที ด้วยอีกหนึ่ง
ไม่อย่างอย่างพอบทมันหนักเนี่ยมีการกลับไปปรับทุกข์กับสามีไหมว่าเออวันนี้ฉันเล่น dark มากฉันเล่นดราม่า
ก็จะมีมีบอกแบบโอ้ยวันนี้แบบปวดหัวมากเลยอ่ะเครียดอ่ะมันร้องไห้แบบทั้งวันเลยอ่ะ คอก็เจ็บตาก็บวมแบบว่าโอ้ยฉันไม่อยากถึงขั้นบอกบอกพี่ต้องบอกว่าแบบไม่อยากเล่นแล้ว ไม่อยากเล่นแล้วเอออะไรอย่างเงี้ย
สามีว่ายังไงสามีว่ายังไง
ให้กำลังใจยังไง
เขาบอกว่าทำได้
อ๋อ
สู้ทำได้อยู่ทำได้อยู่แล้ว อีกนิดนึงก็แบบจะเสร็จแล้วอีกไม่กี่คิวอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบบ่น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 ไปอย่างเงี้ยนะวันรุ่งขึ้นฉันก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ <gasps> ไป
มีความกังวลเรื่องลูกๆบ้างไหมว่าเขาอาจจะได้เห็นได้เจอ เรื่องผลงานของเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่าจะไม่น่าจะเพราะว่าเขายังไม่ได้สนใจ เอ่อขนาดทุกวันนี้เปิดละครตัวเองให้ลูกดูยังลำบากเลยอะค่ะ ขนาดเป็นเรื่องที่แบบว่าสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ารักเกิดในตลาดสดอะไรอย่างเงี้ย
คือแสดง แสดงว่าเป็นคนไม่ดูละคร
feel อย่างเงี้ย พอเขาเปิดมาเจอหน้าแม่เขาแบบว่าเขาบอกอะไร boring น่าเบื่อ
เขาเบื่อหรอเขาเบื่อ
น่าเบื่อเขาบอกว่ายังไม่ทันได้อะไรเลยเจอหน้าแม่ปุ๊บนี่คือแบบว่ามามีเหรอมามีเหรออ๋อ boring แล้วเขาก็แบบว่าเปลี่ยนไปดูดูการ์ตูน น่าจะแบบว่ายังแบบว่าอยู่ใน ใน เขาเรียกอะไรช่วงช่วงที่ชอบดูการ์ตูนแล้วนางก็ไม่รู้ว่าแม่เล่นละครนางเหมือนเขาไม่เข้าใจอ่ะว่าแบบว่าแม่ทำงานอะไรใช่เขามาเคยแบบถามเราว่าแบบว่า มัมมี่ทำงานอะไรเหรอ บอกก็เล่นละครไงละครอะไรอ่ะก็ที่เคยเปิดให้ดูอ่ะแล้วเขาก็ทำหน้าแบบงงๆอะไรอย่างเงี้ย
คนคนไหนคะคนไหนที่
ทั้งคู่
เขาเหรอ
แต่แต่มีก้าจะขี้สังเกตเขาจะแบบว่าบางทีแบบเดินห้างเดินอะไรอย่างเงี้ยเขาจะถามว่าทำไมคนถึงมองทำไมคนถึงต้องมองหมามีและถึงต้องแบบทำไมเขาถึงทักรู้จักเหรอใครอ่ะรู้จักกันเหรอ ไม่รู้จักลูกถ้าไม่รู้จักแล้วทำไมถึงต้องทักกัน
ทักทำไม
ก็สงสัยเขาน่าจะเห็นหมามีในละครมั้ง ละคร
เขาเชื่อไหมว่าแม่
แล้วเขาก็ไม่ถามละ
เชื่อ
เขาไม่
เขาไม่รู้ เราเสีย self ไหมว่าเป็นนางเอกมาตลอดชีวิต
ลูกตอนนี้ลูกคิดว่าแม่ไม่มีงานทำอยู่
อ๋อ ว่างงาน
คิดว่าตอนนี้คือลูกคือพ่อเป็นนักร้อง
แต่แม่ไม่มี
ส่วนแม่เนี่ยตามพ่อไม่มีงานทำ
ว้า ไม่เป็นแม่บ้าน
อ๋อเราเป็นคนว่างงาน
แม่รู้สึกยังไงที่ลูกคิดกับเราแบบนี้
เอาที่นางสะดวกเลยดิฉันพูดจนปวดเจ็บคอไปหมดละ นางไม่เข้าใจนาง
แต่แต่ละกลายเป็นคนตกงานเฉยเลย
แม่ไม่มีงานทำ
เขาไม่รู้ว่าแม่เคยเป็นสตาร์แบบ
เป็นนางเอก
ไม่รู้อะไรทั้งสิ้น
ไม่รู้เลยเลยไม่รู้เลยเลย
ไม่รู้อะไรทั้งสิ้นรู้แต่ว่าพ่อเป็นนักร้อง
แล้วในพ่อทำไมถึงต้องไป
ตักหัวอย่างนั้นล่ะ
นางชอบของนาง
แฟชั่นใหม่ของคุณพ่อ
นางชอบของนางแต่อันนี้เราไม่ขัดเพราะว่าพอผมขึ้นก็มองไม่เห็น
อ่า
อื มใช่เราเลยเฉยเฉย
มีการแจ้งเตือนก่อนไหมว่าไปแล้วนะ จะไป
เขาก็ถามก่อนค่ะทุกอันเขาจะถามก่อนขอก่อนว่าแบบ โอเคไหมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกคือสำหรับเราอะส่วนตัวเราก็รู้สึกว่า ผมขึ้นเจ็ดวันก็มองไม่เห็นแล้วเป็นเราเราไม่สักเจ็บให้เจ็บให้ไม่มีใครเห็น แต่ถ้าเขาอยากจะเจ็บแบบไหนก็แล้วแต่เลย
แต่เวลาสักเนี่ยเขาเขามีเรื่องราวไหมเพราะว่าในร่างกายเขาต้อง
เขามีเขา
เออ
มีเรื่อง
มีเรื่องราวนางมีเรื่องราวใช่ให้ให้เขาบอกเองดีกว่าว่าแบบ
ใช่ใช่เขามีเขามี story ตลอดนะครับแต่ละรอยสักแต่ละรอย
story เขาคืออะไรไงแต่เขามีแบบเขาเป็นคนมี story อยู่แล้วถึง story ไม่มีเขาก็สามารถสร้าง ได้ทุกอย่างอยู่ที่การสร้างที่ตัวเรา
เพื่อให้ได้สัก
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
เขาบ่นเรื่องความเจ็บนะครับที่หัวอ่อนโยนหรือเปล่า
พี่ไปด้วยวันนั้น
เป็นไงบ้าง โอ้โห
มีมีน้ำตาไหม
อือหือ
สามีมีน้ำตาไหม
คือแบบว่า มันไม่มีช่วงที่แบบว่าไม่เจ็บเลยอ่ะคือแบบว่าเห็นหน้าแล้วแบบว่า
เออเจ็บ
เจ็บ
แต่เหมือน
รู้เลยว่าเจ็บขนาดแบบว่า
เหมือนจี้เจ็บกว่าเลย
ไม่คือคือเวลาปกติอะถ้าเรายกรูปแบบยกเขาเรียกยกโทรศัพท์มาถ่ายเขาจะฮึบ
เออ
เขาจะฮึบแล้วก็นั่งแบบเท่ๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคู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 เพื่อที่เวลาเอาไปลงโซเชียลจะได้ดู
เออกูกูกู เออไม่เจ็บไม่เจ็บ
คูคู นี่ไม่มีภาพคูลเลยมันเก็บไม่ได้เลยมันแบบว่ามัน
มันโอยตลอด
คือแบบว่าหยีตาตลอดแบบว่า มันคงเจ็บอะซึ่งโอ้มันคงเจ็บ
แล้ว รู้สึกสงสารเขาไหมคะหรือว่าอ่า
เออสมสม
ก็แล้วแต่กรรมใครกรรมมัน
ไม่เลือกเลือกเองเลือกเองไม่ได้สงสารแล้วก็ไม่ได้สม
เออ
นิวทรัลค่ะเลือกเองแต่เราก็ไปนั่งเป็นเพื่อนไงเผื่อนางจะอยากกินนู่นหานี่มันนานนะใช้เวลาเจ็ดชั่วโมงอะแต่ละอันนะสองอันก็ สิบสี่ชั่วโมง
ตายแล้วแต่ครึ่งวันไปแล้วเกิน
ใช่แต่ไม่ได้ทำติดกันเนาะ
มีตรงไหนที่ยังไม่ได้สักอีกบ้างไหมคะ
ค่ะ เยอะแยะ เยอะแยะถ้าจะบอกว่าเหลือก็เหลือเยอะถ้าจะบอกว่าเต็มก็เต็มเยอะเช่นเดียวกันค่ะ
พี่เราจะไปตรงไหนอีกไหมคะ
ไม่แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันเนาะของที่ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้ ชอบประมาณนึง ชอบประมาณนึงแล้วก็เรื่องราวในชีวิตไม่ได้มีเยอะแยะ <laughs> ก็เลยแบบว่ามีแค่แบบชื่อลูกนิดๆหน่อยๆแค่นั้นค่ะ
เกิดมันเกิด
ค่ะ สนุกดีค่ะ
ที่เป็นไงบ้าง
อันนี้ไม่ได้จัดนานเนี่ย
กี้จัดมาสามปีแล้วปีที่แล้วก็จัด ปีก่อนหน้านี้ก็จัดก็สนุกดีค่ะ
แต่ปีนี้ทุกคนดูแบบ
พร้อมใจจะมา
อืม
ก็เออปีนี้คนมาเยอะเหมือนกันปีนี้คนมาเยอะเหมือนกันแล้วก็สนุกดีค่ะตายไปสองวันนะคะ
โอ้ จบไปเลย
สามสิบหกชั่วโมงกว่าที่จะฟื้น ไม่รู้ว่าอะไร ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
ก็คือทำอะไรไปเยอะแยะมากมาย
จำได้บ้างไม่ได้บ้าง
คือเรียกว่าคุณสังเวียน
ค่ะ
คือสังเวียน
ก็นานๆที นานๆทีแล้วก็แบบว่ารวมตัวกับเพื่อนได้หลายๆคนมันก็ไม่ใช่ทุกครั้งไปใช่
ก็เปรียบเลย
ไหนๆก็ไหนๆแหละ
มีให้อะไรสัก
มีเสิร์ฟไหมคุณสามีเสิร์ฟอะไร
เรามีให้ของขวัญอะไรปีนี้
เขาให้ของขวัญมานานแล้วแล้วเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งที่รวบไปเลยเจ็ดปีจะได้ไม่ต้องมานั่งคิดทุกปี
โอ้โห ช่วงปี
ปี
เดี๋ยวก่อนเจ็ดปีเลยเหรอ
รวบเจ็ดปีไปเลยนี่ปีที่เท่าไหร่แล้ววะนี่สาม กี้จะถ้ากี้จะไม่ผิดกี้จะได้อีกทีหนึ่งตอนอีกสามสี่ปีข้างหน้า
แล้วบอกสิ่งนั้นอธิยาว่ามันทรงคุณค่าแค่ไหน
แสดงว่ามัน
มันใหญ่
ทำไมมันใหญ่ขนาดนั้น
มันเป็นสิ่งนั้นมันอะไรอ่ะ
น่าจะลืมกันไปแล้วแหละเพราะว่ามันสาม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 สี่ปีได้ละซื้อรถให้
ลืมแหละ อะไรอ่ะ รถ
ใช่ ใช่ค่ะเพราะ
ก็เลยบวกไปเลยเจ็ดปี
บวกไปเลยเจ็ดปีไม่ต้องมานั่งคิดว่าปีนี้จะให้อะไร เห็นไหมเราช้อยง่าย
ก็ยังไม่มี
add เพิ่มเหรอเราอุตส่าห์เป็นกรกฎาคมปีหน้า
add เพิ่มไม่ต้องรอให้ถึงวันเกิดเราสามารถเรา
โอ้ แอดตลอดทางเหรอ
เราสามารถขอบคุณค่ะ เราเป็นคนไหว้เก่ง
เออไว้สวยไว้สวย
เออนอบน้อม
ค่ะ
โอเคนะโอเคคร
ขอบัคุณค่ะ
บ
จริตแม่คือเราแบบนั้น